เราจะแอบไปดูเด็กๆกัน ว่าเด็กๆทำอะไรกันอยู่หลังบ้านเรา น้องกายกับน้องไกด์ทำอะไรกันอยู่นะ เราไปแอบดูกันดีกว่า
ตกได้จริงพี่กันไม่ได้โกหก
อ่ะ
น่าเยอะเลย เห็นไหมนะ
โหเรามาดูปลาพี่กายกันนะคะ
มีตัวตายค่ะแม่
ได้ไหม
เฮ้ย อันนี้ตาย
โหเด็กๆตกปลากันนะคะ
ตายตัวนี้ตาย
ปล่อยมัน
ตัวนี้ตาย
ปล่อยมัน
เด็กๆตกปลากันใต้เล้าไก่นะคะ ไหนเรามาดูค่ะ ไหนพี่วันศุกร์ได้ปลาหรือเปล่าคะ
เจอที่ตกปลาไหมผมหน่อยผมจะไปตกแล้ว
เป็นงานว่างของเด็กๆนะคะ งานอดิเรกนะคะ มาหาจับปลาค่ะ มีพี่วันศุกร์ค่ะ คนสวย มีน้องสายลุงคนสวย
ได้แล้ว ได้แล้ว
แล้วก็มีน้องไกด์คนสวย มีพี่กายสุดหล่อค่ะ
ไหนปลา เฮ้ยสวย
แก๊งเด็กหลังบ้านเรานะคะ ทำอะไรกันนะทำอะไรกันที่เล้าไก่
ตกปลาครับเนี่ยได้ตัวสวยด้วย ตัวสวย